ว่าหมามันยังรู้
สวัสดีครับพวกเราวงซี
วันนี้ก็จะมาประกาศผู้ที่ร่วมสนุกเล่นเกมนะครับกับพวกเราวงซี๊ดนะครับ คือการ cover เพลงนะครับ ตอนแรกนะครับรางวัลก็ว่าจะ ห้า คนนะครับแค่ห้าคนนะครับจะได้รางวัลจากพวกเราวงซี๊ด
แต่สุดท้ายแล้ว
อ่ามามีคน cover เป็น สิบ คนนะครับ
ครับผม
เราก็เห็นในความตั้งใจของ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ
ครับผม
เราเลยตัดสินใจให้หมดทุกคนเลยครับ
เลือกสีหมวดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการสุ่มส่งไปให้รายการนะครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์ว่าจะได้สีไหนกันนะครับ รอรับได้เลย
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมเล่นเกมนะครับกับพวกเราวงซี๊ดนะครับ ติดตามได้เลยนะครับในเพจวงซี๊ดก็จะมีเกมมาให้เล่นเรื่อยๆนะครับ ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับฝากเข้าไปดู
แล้ววันนี้เราก็เพิ่งเสร็จจากสัมภาษณ์คลื่นสถานีวิทยุร้อยหนึ่งด้วยนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผม
ครับพี่ดีเจน่ารักมากครับ
อ่า
สนุกมากครับวันนี้ แล้วก็เรื่องรหัสดาวน์โหลดนะครับ ใครอยากได้เพลงหมายังรู้
สามารถดาวน์โหลดได้ที่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยว่าห้ามเอาโทรศัพท์บ้านมาดาวน์โหลดนะครับไม่ได้เลย
ต้องมีตังค์ด้วยครับโทรศัพท์ต้องมีตังค์ด้วย
เติมให้เรียบร้อยเลยครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่
โอเค
ดอกจันสี่เก้าหกแปดสี่เก้า รหัสศิลปินแปดศูนย์เจ็ดครับผม
นี่สำหรับวันนี้พวกเราก็หมดเพียงเท่านี้นะ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เธอจะทำกับฉัน ที่รัก